บ้านเรา แสนสุขใจ อี หมอกตีนดอยงามขนาด ถ้าเราไปอยู่ท่ามกลางสายหมอกนี่จะสวยขนาดไหน กำแพงเอ็นบอกว่าดีว่ามีคนขุดนี่น้อยใสข้างบ้านขุดไว้ ขุดหอมไว้ อุ้ยแม่ ลงหลุมลงหูอันนี้มนุนหามแปดจะได้ในนอนเหียล่ะ มีไผ่พอแต่ ไม่อกน้อยใจแต่
ใจ
หามเจ้าของสวนหู <laughs> คอกหมูเกาดิจะเอาไว้ก็ว่าจะเลือไปหากันเป็นซะเดียวกันนี่
ไม่
คอกหมูเฮานี่กะ
เดี๋ยวมันน่าจะมาเตะ เตะไปของหัวหนอนนี่ไปตากขี้มัน
อัลลัลละ
เดี๋ยวแต่มันไม่ได้เล่าอย่าเด็ดมาหลับก็เตะ ตลาด
บ้านไผ่อยู่หลังปุ่นนะป่อ
นะ
บ้านไผ่อยู่หลังปุ่นนะ
นี่บ้านทองลุ้น
ที่เขาแปลงไม้ปุ่นนะ
อ๋อปุ่นบ้าน
กลางตรงปุ่นนะ
บ้านนาแก้วน้ำมุนกัน
อ๋อ
มันจะทำแบบสวน
ปุ่น
แล้ว
แล้วนี่เราของไผ่อันมันจะอยู่ที่ตัดเก้าซักแต่มันเนี่ย
อันนู้น
อ๋อก็เขามันยังมาแปลงนี่เหี่ยมดเนาะไก่เข้ามาติ๊กๆเนาะ
มันดีเลย
แหมน้อยเต็มนะปะเนี่ย คนใส่เกือบอกกับปลาเตียวไปเรื่อย คนใส่เกือบแตะนี่ ย่ำเจน อันวิทย์ซนเหียนะ <laughs> ลักซองนอนนะสิเนอะ ดักแซบ ม่วงคู่ อย่างก่อนไก่ละ
เดี๋ยวเก็บไว้บนนี้นะ นี่คนนั้นมันมากินหลุมอยู่ท่าน ตอนนี้ที่ยืน ห้าต้นก็หวกนะ
เออ
บอกไปนั่งตัดงุมงุมแป้นผมหมดอ่ะ
เออ
หล่นตัวอันนั้นฉีดมา
เออ
ตัดไปไปอีหมดมาใส่เลยจิ๊ดจิ๊ดโอ้ยโอ้ยหล่นเลย
<laughs> ใจไม่ไส้ระกำแต่ว่า
แกนเดี๋ยว
มะม่วง
น้อยน้อยน้อย
หลงหลงอยู่เสียงไข่เสียงไปแล้วมะม่วงก็ อันนี้ก็ได้ถมแฮมมันเนาะสุดลงไปนี่
เออนี่เห็นไหมเขามาถม ถ้าเขาจะเลี้ยงควายเขาเอา ไม่โค้เขาพูดด้วยไปไว้ในปุ่น
ก็เดี๋ยวว่าเขาจะเลี้ยงควายเอางัวมา
มันมีเป็นงัวเป็นควาย
ถ้าเขาจะเอางัวมาเอาหมามาอีก <laughs> ขี้โม่นะ มา
โอ้ใส่ชิ้นใส่ปุ๋ยเลยนะเกี่ยวเลี้ยวประสุไปใส่เตี้ยแต่นี่
ว่าจะเอามาเป้าน้ำหอมมาปลูกนี่สักเก้านี่
นี่
ห่อนๆมาอ่ะโบ๊ะกันเนี่ย
พวกปลูกนี่เก้าบุกเป็นสักครับ
นั่นน่ะออกมาออก ดินหมดงามกัน
มันไม่ได้อยู่ดูแลมัน
เดี๋ยวให้เราอยู่กันเนาะ เหมาะ บรรยากาศ ตังปุ้นนะมีหมอกมีหยัง นี่ผ่อบ่ดีนึกว่างูนเป๋นเส้นเป๋นสาย งอล็อกงอแงกเนี่ย <laughs> เอ้ย ปูนี่ก็ยังอยู่ต๋ามนี่อยู่ ตึงกั๋วกะคนนั่น เฮ้ย ตึงกั๋วกะ เออ พระอาทิตย์ส่องมาหั้นดอ เป๋นฮูก้องว่อง บ้านนะแสนสุขใจ๋ หันจะอี้ละใค่ปิ๊กมาอยู่บ้านเนาะ มา แป๋งบ้านกั๋นติ๊กๆ ว่าตังหลัง เออ คุณพ่อขาไปปุ้นละ เขียวๆ นึกว่าตั๊กแตน แต่ตั๊กแตนอยู่ข้างๆ นี่ ตั๊กแตน อุ๊ย เพิ่งเห็น เธอกอบหลังกันมาเหรอ ขี่กันมาด้วยแหละ เขาบอก ไม่ค่อยเห็นแล้วในตัวขนาดนี้ เออ บายบาย เฮ้ย สวย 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 งามเจ้า เก็บภาพไปหนึ่งแชะ ถอยเข้ามา ถอยเข้ามา บ้านก็จะอยู่นี่ หัวไปหัวบอด เนี่ย ได้นี่ถ่ายงามๆ เนาะ เนี่ย เพราะว่าได้มะม่วงสองแก่น อย่างเร็วๆ ปะปุ้นละ หน่อก็บ่มี เอาหมดแล้ว โอ้ย โฮงหมูเก่า คอกหมูเก่า นี่ก็คอกหมู เดี๋ยววันหน้าวันต๋าก็ว่ากั๋น เดี๋ยวมีโครงก๋านหยัง เนี่ย มา โอ้ โอ้ย ออกเป๋นแก่นนึ่งก่อน มะป๊าวก็ต๋ายหมด ใจ๋น้ำหอมกูเก้าเน่อ <laughs> น้ำหอมวังเก้าเด้อ มะป๊าว อันนั้นก็มะขามป้อม อยู่ก๋าง เอาถุงมาตึงใหญ่ตึงหลวง ได้มะม่วงหื้อสองแก่น มะม่วงนี่ก็มีหั้น นี่มะม่วงเบาจากใต้ เหลืองอิงชิ่ง มะม่วงหาว มะนาวโห่ สวยๆ มันปลูกตั้งหลายปี๋นี่กว่าจะขึ้นขี้มิขี้แมะมานี่ โอ้โห มะขามก็กำลังออกดอกนะคะ อันเก่านี่มาตันเก็บเสี้ยงดอกมาแหมละ ยังมีฟักๆ อยู่ เก๊ากฤษณาเจ้า ติดมาหนึ่งต้น หลุมปุ๋ย ปุ๋ยหายแซบอะ สวนครัวนะสา ซึ่งเรามักจะฝากความหวังไว้เวลากลับมา <laughs> ต่อกริมสูง สีท่าจะได้เป็นอาณาจักรใต้น้ำ ป้อบอก เก๊า ตี้เขาเอาไปย่างกับหม่าล่าเขียวๆ อะ กระเจี๊ยบ อุ้ย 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 มาแรงผู้ ไม่ค่อยเห็นเลยนะเธอนี่ เออ ไปเหีย เสร็จแล้วเหรอคะ
อ๋อ เนาะ เนี่ย
ลงเพลงให้แม่
เพลงใหม่แล้ว
เรียบร้อย เอาในแผ่นซีดีมาใส่ในคอม จบ ครบทุกกระบวนการ ก่อนกลับ ขอตัดสินหนึ่งอย่างเน่อ ก่อนกลับ อันตี้ฉีดตูดนี่นะ ผ่ออย่างเครื่องบินเจ็ต ขอซอบๆ หื้อจิมเน่อ เออ โอเค <laughs> ยายสอนไปส่อง ไอ้ตั๋ว คุณพ่อคะ
เจ้า
ขออย่างย่างดีกว่า อันตี้ฉีดตูดไอ้ตั๋วน่ะ ไอ้ตั๋วแป๋งตึงมันเบาๆ ดีกว่า ตี้มันมีก๊อกเปิดปิดน้อยๆ นั่นเนี่ยนะ
เปิ้นมีเทคนิคของเปิ้นจ้ะ
เออ เจ้า ต๋ามนั้นนะกะ ปุ๊บฉีดกำนึ่ง ปัดโธ่ สะดุ้งเยาๆ เนี่ย
ก็
เอาเปิ้นไปฮู้หยัง บ้านไอ้ตั๋ว
นี่แหละเขาเรียกว่าเทคนิคอย่าง
อินสลิดเงา ทำอะไรคะ เด็กหญิงข้าวหอม อยากเล่นแมวแต่กลัวแมว เออ แมวเล็บแหลม ฟันแหลม ก็นั่งเฝ้ากันอย่างนี้นะคะ อย่าเล่นเกมเยอะนะคะ เดี๋ยวยายสอนบอกหยุดต้องหยุดนะ เมนูเช้านี่ของคุณทองสอน
เออ พลังกันยังมีสองใบมาต้า
คุณทองสอนใส่ถุงหื้อเปิ้นเน่อ
มากินกะ
เจ้า
ถุงมา
ผังปิ๊ก แหม ได้กิ๋นแล้ว ยำหน่อยายสอน เหมาะ เหมาะ เหมาะ
นิดหน่อย
เคล็ดลับความอร่อย คนนึ่งมักน้ำปู คนนึ่งบ่มักน้ำปูก็เติมเอาเด้อ ถึงบ้านแล้วยอกยำหน่อได้ ผักกับกำก่อและใบขิง ใบขิงนี่ก็จะหายากหน่อย กำก่อก็จะนักหน่อย แซ่บก่อเจ้า เนี่ย แซ่บ แซ่บ ลำแต๊ๆ กะ ยอกสักกำ